ครูปูแนะนำให้เราศึกษาเรื่องการออกเสียงนะคะ เราจะได้ไม่ต้องมาเดาว่าคำนี้ออกเสียงว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ การที่เราศึกษาเรื่องการออกเสียงจะช่วยย่นระยะเวลาลองผิดลองถูกของเราได้มากกว่านะ phonics นะคะครูปูจะทบทวนเสียงให้อย่างรวดเร็วนะ ถ้าเป็นเด็กเล็กนะคะครูปูจะค่อยๆสอนทีละเสียง สองสาม เสียงนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะ เราจะรวบ A ถึง Z เลยครั้งเดียวพร้อมไหมคะ มา A เสียง A นะ เสียง A แทนเสียง A ถ้าเป็นเสียง phonics จะแทนเสียงตามตัวเลย เสียง A แทนเสียง A เสียง B น่าจะแทนเสียงอะไรคะ B ก็แทนเสียง B ใช่ไหม ง่ายไหม Phonics ง่ายมากเลย ภาษาอังกฤษเขียนกำกับไว้ว่าเป็น phonics นะคะ มี S ด้วยนะ phonics B ก็ B ง่าย C ก็ K ง่ายไหมคะ K ออกมาแต่ลม K D ก็อะไรนะ รู้กันอยู่แล้ว รู้ว่ารู้กันอยู่แล้ว D E ก็ A นะคะ เสียง E ก็คือเสียง A ใครจำได้ลองทบทวนลองออกเสียงตามนะคะ ไม่รู้ก็ลองเดาเอาก็ได้นะ เสียง F นะ ทำปากตามนะคะ ฟันบนแตะริมฝีปากล่างแล้วพ่นลม นี่คือเสียง F นะคะพ่นลม ตัวต่อไปตัว G ค่ะ G เสียง G G นะ H เสียง H H เหมือนเราถอนหายใจนะคะ H H I I เสียง E E เสียงสั้นนะคะ เสียงนี้เสียงสั้น E J เสียง J J J ตรงนี้เราจะแทนเสียงอะไรคะ มันมีเสียงประจำตัวของมันนะคะ ตัว C เสียงเป็นยังไง เสียง K ก็เป็นอย่างนั้นค่ะ ตัว C คือเสียง K ใช่ไหมคะ ตัว K ก็เป็นพี่น้องกับตัว C นะ ตัว K ก็ K เหมือนกันเลยนะคะ ง่ายไหม L L L M นะคะ M M N N N ง่ายมาก O O O P เม้มริมฝีปากแล้วก็พ่นลมเหมือนเราพูดว่าเพแต่ออกมาแต่ลมนะคะ Q ค่ะ ตัว Q นะคะ เป็นการผสมเสียงระหว่างตัว K กับ W ค่ะ K กับ W มารวมกันเร็วๆ เป็น Q Q ตอนแรกเราจะทำปากจูก่อน แล้วก็ค่อยๆคลายปากเหมือนเรายิ้ม Q Q ทำได้ไหม Q ตัวต่อไปตัวนี้ยากนะคะสำหรับคนไทยนะคะ บางคนก็ทำไม่ได้นะคะ ต้องอาศัยการฝึกฝนนะคะ คำนี้ถ้าอยู่หน้าคำ ทำปากจู๋ก่อนนะคะ มันจะออกเสียงว่าเร เร ไม่ใช่เสียงรอเรือ ไม่ใช่เสียงลอลิง แต่เป็นเสียง เร เร ทำปากจูแล้วค่อยๆคลายยิ้มออก เร เร ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ ตัว S ค่ะ เสียง S ให้ยิ้มยิงฟันแล้วพ่นลม นะคะ เหมือน เหมือนงูพ่นพิษนะ ตัวนี้อาจับเสียงว่าไงเอ่ย ตัว T เสียง t t เหมือนเราพูดว่าเธอ แต่เราออกมาแต่ลม t t และตัวนี้นะคะ ตัว U เสียง U แทนเสียงอะ อะ เสียงสั้นนะคะ อะ ตัว V นะคะ คำนี้นะคะ คอสั่นนะคะ ไม่มีในภาษาไทยนะ ลองสังเกตตัว F จำตัว F ได้ไหม ตัว F ทำแบบนี้ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นตัว V จะทำแบบนี้ เหมือนตัว F เหมือนกัน แต่คอจะสั่น ได้ไหม V V มันจะรุนแรงกว่าตัว F นะคะ ตัว F ออกมาแต่ลม แต่ถ้าตัว V จะก้องสั่นสะท้าน แล้วก็ คอสั่นนะคะ รุนแรง V V นะคะ หัดกันนะ ตัวนี้ตัว W ค่ะ V V ตัวนี้ตัว X ค่ะ ตัว X เป็นการผสมเสียงระหว่างตัว K กับตัว X ตัว K กับตัว S นะคะ จะเป็น K เร็วๆ ลองทำดู อย่างเช่นคำว่า box กล่องมีตัว X นะคะ จะเป็น box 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 เร็วๆ box อย่างนี้นะ ตัวนี้ตัว Y ค่ะ เสียง Y เยอะ เยอะ ตัวสุดท้ายตัว Z ค่ะ ตัวนี้นะคะ คอก็ต้องสั่นนะคะ จำเสียง S ได้ไหม เสียง S ยิงฟันพ่นลม แต่ตัว Z จะรุนแรงเหมือนตัว V นะคะ ตัว Z จะเป็นเสียง S แบบคอสั่น เหมือนผึ้งนะ นึกถึงผึ้งนะคะ Z ยากไหม ถ้าฝึกกันบ่อยๆก็ชินนะคะ เรามาหัดสะกดคำแบบ phonics phonics นะคะ ถ้าเรารู้หลักการ phonics เราจะอ่านคำนี้ออกค่ะ K at cat K at cat เรารู้ตัวท้ายเป็นเสียง T นะ คำในภาษาอังกฤษนะคะ เสียงท้ายคำนะคะ ตัวสะกดต้องมาให้ชัดนะคะ เสียงท้ายในภาษาอังกฤษสำคัญมากนะคะ ต้องมีทุกคำนะคะ ไม่งั้นความหมายจะเปลี่ยนเป็นคำอื่นเลยนะคะ คำนี้ at cat เมียวเมียวเมียวคำนี้นะคะ b e g เทียบเสียงเลยค่ะ ง่ายไหม ถ้าเป็น phonics เทียบเสียงง่ายมากเลยค่ะ ตามตัวเลย b e g big big เสียงท้ายคือเสียง G ต้องมาให้ชัด g แรงๆในคอ big big คำต่อไปคำนี้ค่ะ h hot h hot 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 สังเกตไหม ทุกคำครูปู้เสียงท้ายมาตลอดนะคะ hot hot คำนี้ เลขสิบค่ะ T E N ten T E N ten อ่า เมื่อกี้ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลย แต่ทีนี้ phonics มันง่ายใช่ไหม มันสะกดตามตัวเลยนะคะ แต่ว่าแต่ยังมีคำที่สะกดแบบ phonics ไม่ได้ วันนี้ครูปู้ก็เลยเอามาฝาก คำเหล่านั้นคือคำยกเว้นค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า TrickyWords TrickyWords คำที่ขี้โกงค่ะ คำที่อ่านไม่ตรงตามตัว เสียงกับตัวไปคนละทาง อย่าให้มันหลอกเราได้เชียวนะ มันต้องอาศัยการใช้บ่อยๆ การฟังบ่อยๆ การจดจำบ่อยๆนะคะ วันนี้ครูปู้ก็มีมาฝากเยอะเหมือนกันนะ ลองมาดูนะ คำแรกหนึ่งพยางค์ คำนี้เราใช้บ่อยมากในชีวิตประจำวันนะคะ is หรือเปล่า คำนี้ที่จริงมันเหตุผลที่มันเป็น tricky word เพราะว่ามันสะกดไม่ตามตัวออกเสียงไม่ตามตัวสะกดนะ ปกติมันสะกดด้วยตัว s ใช่ไหมเสียง s ก็คือยิงฟันพ่นลมก็ออกเสียงว่า is สิ แต่ที่จริงเสียง s ตัวนี้นะคะ มันออกเสียงว่า is is ตัว s มันคือเสียง z ค่ะ เสียง s ในคำนี้มันคือเสียง z คอสั่นนะคะ is is it is hot today เราต้องพูดว่า it is hot today ลองทำคอสั่นอยู่นะคะ ประโยคไหนมีคำว่า is ที่แปลว่าเป็นอยู่คืออยู่นะคะ ลองทำคอสั่นดูนะคะ เราจะเหมือนเจ้าของภาษามากขึ้น It is hot. It is hot. อย่างนี้นะ และคำนี้นะคะคำตัวอักษรสีดำนะคะ ก็คือคำที่ออกเสียงไม่ตามตัวนะคะคำนี้ปกติเราจะออกเสียงว่า has ใช่ไหมแปลว่ามี has แปลว่ามี แต่แท้ที่จริงแล้ว has ออกเสียงว่า has has คอสั่นนะ has มันคือเสียงตัว z ค่ะ ตัว s มันคือเสียงตัว z คอสั่นค่ะ has has ลองออกเสียงตามนะคะคำต่อไปคำนี้ รู้อยู่แล้วว่าออกเสียงถูก แต่ตัว c ในที่นี้มันแทนเสียงอะไรคะ ปกติตัว c คือเสียง k ใช่ไหมคะ แต่ตัว c ในคำนี้ มันคือเสียง s ค่ะ มันคือเสียง s ค่ะ คำนี้มันก็เลยออกเสียงว่า city city แปลว่าเมืองใหญ่ ไม่ใช่ kitty ใช่ไหม มันต้องออกเสียงว่า city นะคะโห ถ้าเราไม่รู้ tricky word พวกนี้เราก็อ่านผิดใช่ไหม ออกเสียงผิดใช่ไหม แล้วก็ฟังฝรั่งไม่รู้เรื่องใช่ไหม คุยกันไม่รู้เรื่องใช่ไหม มาคำต่อไปค่ะ มาดู tricky word คำต่อไป คำนี้ เจอทุกวันเลยนะคะ คำนี้ ตัว h ไม่ออกเสียงค่ะ ตัว h ข้างหน้าไม่ออกเสียงนะคะ ตัว h ตัวนี้ไม่ออกเสียง คำนี้ออกเสียงว่า hour hour ไม่มีเสียงเหของ h นะคะ เข้ากับคำว่า our ที่แปลว่าของเรานะคะคำว่า hour ที่แปลว่าชั่วโมง ออกเสียงเหมือนคำว่าอะไรนะคะ our ที่แปลว่าของพวกเรา ง่ายนะ ไปคำต่อไปกัน คำนี้ เข้าไปในครัวก็เจอคำนี้ sugar หรือเปล่า หรือว่า sugar คำนี้เสียง s ไม่ได้ออกเสียงเป็น s นะคะ แต่เสียง s ออกเสียงเป็นอะไรเอ่ย S H นะคะ เสียง S H ทำยังไงนะ อย่างนี้ เสียงนี้ แล้วก็ทำปากจุ๊บพ่นลม เสียง S H ทำแบบนี้นะคะคำนี้ออกเสียงว่า sugar sugar ไม่ใช่ sugar นะคำว่าก้าข้างหลังออกเสียงเป็นเกิดเป็นเสียงเออนะคะ sugar sugar คำต่อไปคำนี้เราออกเสียงกันดูสิคะ เราเจอในครัวเหมือนกันคำนี้ คำนี้ออกเสียงเหมือนคำว่าดอกไม้ค่ะ ออกเสียงว่า flower flower คำนี้แปลว่าแป้งทำอาหารใช่ไหม แต่มันออกเสียงเหมือนอะไรนะ ออกเสียงเหมือนคำว่า flower ที่แปลว่าดอกที่แปลว่าดอกไม้ ตลกไหมคะภาษาอังกฤษทำไมเขียนกับพูดไม่เหมือนกันไม่ตามตัวกันเลยนะคะ ฝึกเยอะๆ ฟังเยอะๆ ใช้เยอะๆ นะคะ คำนี้ค่ะ nation ประเทศใช่ไหม ตัว T ไม่ได้ออกเสียงตัว T ตัว T นะ แต่ตัว T ออกเสียงว่าไม่ใช่เนเนทันใช่ไหม แต่มันคืออะไรคะ เนอะไรนะ nation ใช่ไหม nation ใช่ไหม ต้องออกเสียงว่า nation nation นะคะ แล้วก็ทำปากจูพ่นลมหน่อยนึงนะคะ เหมือนบอกให้ให้คนอื่นเงียบชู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 อย่างนี้ค่ะ nation nation นะคะ I O N เป็นเสียงเอินนะคะ nation nation นะคะ และคำนี้ล่ะ ช็อกโกแลตที่เด็กชอบกินผู้ใหญ่บางคนก็ยังชอบกินเลย แต่ยังออกเสียงกันผิดอยู่นะคะ ออกเสียงว่าอะไรดีคะ ใบ้ให้นิดนึงนะคะ คำนี้ ตัว O ไม่ออกเสียงค่ะ ตัดมันออกไปแล้วปิดมันทิ้งไว้ แล้วตัว A ไม่ใช่เสียงแอะนะคะ แต่มันคือเสียงเออนะคะ แนะนำตัว phonetic ให้รู้จักตัวแรกนะคะ ตัว e กับหัวนะคะ มันคือเสียงเออนะทุกคน เพราะฉะนั้นคำนี้นะคะ ออกเสียงว่าอะไรนะ chocolate chocolate สองพยางค์ค่ะ chocolate chocolate ในเมื่อเสียง O ไม่มีนะคะ จากช็อกโกแลต เหลือสองพยางค์เป็น chocolate chocolate นะคะคำนี้สองพยางค์ค่ะ มีตัว R กับตัว O ที่ออกเสียงไม่ตรงตามตัว ใครยังออกเสียงว่า iron อยู่ ยกมือขึ้นสารภาพมาซะดีๆ ใช่ iron หรือเปล่า ตัว R นะคะ ไม่ออกเสียง ตัว R ไม่ออกเสียง และตัว O เป็นเสียงเออไม่ใช่เสียงออกเหมือนใน phonics เลย เพราะฉะนั้นหลักการ phonics ใช้ในคำ TrickyWords พวกนี้ไม่ได้ ออกเสียงว่าไงดีคำนี้ ออกเสียงว่า I กับ n มารวมกันเร็วๆ เป็น iron ใช่ไหม ถ้าเร็วๆกว่านี้เป็น iron iron เหมือนคำว่า I บวกคำว่า iron เร็วๆ iron iron ต่อไปนี้ใครรีดผ้านะกำลังจะรีดผ้า I'm ironing I'm ironing นะ ไม่ใช่ I ไม่ใช่ I'm ironing นะ ใครชอบกินแซลมอนบ้าง ใครชอบกินปลาแซลมอนบ้างคะ ออกเสียงปลาแซลมอนภาษาอังกฤษว่าไง เวลาไปสั่งอาหาร I would like some salmon เหรอคะ ใช่ไหมคำนี้นะคะ ตัว L นะคะ ออกเสียงไหม ไม่ออก ตัว L ไม่ออก และตัว O นะคะ เป็นเสียงเออไม่ใช่เสียงออกนะคะคำนี้ก็เลยออกเสียงว่า salmon salmon โหผิดเพี้ยนกันผิดเพี้ยนจากตัวสะกดเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะ ใครที่ใครที่มาเรียนวันนี้นะคะกำไรนะคะ salmon salmon ไม่ใช่แซลมอนนะ แต่ออกเสียงว่า salmon salmon นะคะทุกคน และคำนี้ เด็กๆชอบกินผักผู้ใหญ่ก็ชอบกินผักคำนี้แม่แนะนำให้ออกเสียงว่า vegetable นะคะ ไม่ไม่แนะนำออกเสียงว่า vegetable นะคะคำนี้นะ แนะนำให้ตัดตัว e ทิ้งไปนะคะ ตัว e ไม่ออกเสียง แล้วตัว a ออกเสียงเป็นเสียงเออนะคะ ตัวนี้เรียกว่าตัวชวานะคะผู้ชอบเรียกมันว่าเออชวา เพราะว่ามันมีเสียงเออนะ ตัว e กับด้านนะคะ คือเสียงเออคำนี้เสียง a นะคะ ออกเสียงเป็นเออคำนี้มีกี่พยางค์สามพยางค์ไม่ใช่สี่พยางค์นะ ตัดหนึ่งพยางค์ออกไปคำนี้ออกเสียงว่า ลองเดาดูสิคะ vegetable vegetable หัดดูค่ะ ออกเสียงตามด้วยนะ vegetable vegetable ใครชอบกินผักนะคะ ต้องหัดคำนี้ไว้นะคะ บอกลูกให้กินผักก็พูดว่า let's eat your vegetable นะคะ ไม่ใช่ let's eat your vegetable นะ